ครับ
ไอ้นี่น้ำ
วันนี้ครับคณะคุณเก๋ได้มาทำน้ำขิงกระเทียมครับ มาเรียนรู้วิธีการทำ น้ำขิงกระเทียมแอปเปิลไซเดอร์มะนาว และ น้ำผึ้งเพื่อสุขภาพ ล้างไขมันในหลอดเลือด นี่คือผู้มีส่วนร่วมบุญกุศล นะครับสมาชิก ครับผู้อาวุโส ให้นำนั่ง
ให้หนำนาง
<laughs> ให้นำนั่ง
กินห่อมาจากไหหลำ
ทีมงาน จิตอาสา เป็นบุญกุศลช่วยเหลือผู้คน ทั้งโรคหลอดเลือดทั้งสมองและหัวใจ นี่คือผู้ที่มีจิตอาสาในการทำบุญกุศล ตอนนี้เรากำลัง หั่นกระเทียมที่ เม็ดใหญ่ๆให้เล็กลงเพื่อให้สามารถที่จะสกัดได้ อันนี้ผู้อาวุโสก็กำลังนะครับใส่ไปในเครื่องสกัดนะครับตอนนี้สกัด กระเทียม นะครับจะได้น้ำกระเทียมสดๆมา
cái nhiệt ô cuối nàng lại to chia bò to nào tôi ta táo chia nó cũng hồ nghề làng lắm.
ทุกขั้นตอนเราฆ่าเชื้อโรค ทั้งหมดนะครับขนาดขวดแก้วนี้เรายังต้องนึ่งไม่ต่ำกว่า10 นาทีทั้งฝาและทั้งกรวยทั้งที่ตักนี่ต้องระบบฆ่าเชื้อโรคหมด นะครับแล้วจึงจะกรอกร้อนๆแล้วก็ค่อยปิดฝา เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์เนี่ยการทำวิธีนี้เนี่ยเก็บได้เนี่ย เป็นปีๆเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ยังไม่เหลือเก็บหรอกครับเพราะว่ากินกันหมด เพราะดีต่อสุขภาพนะครับ อันนี้คือน้ำสกัดขิง กระเทียม แอปเปิ้ลไซเดอร์มะนาวและก็น้ำผึ้ง อันนี้สูตรนี้เป็นสูตรที่เราก็รู้อยู่แล้วว่า ขิงนั้นกระตุ้น blood circulation เลือดลมหมุนเวียนดีซึ่งคนจีนเนี่ยโดยเฉพาะ คนภาคตะวันออกจะรู้สรรพคุณของขิงเขาจะต้มขิงต้มอะไรกินกัน นะครับและแม้แต่ในยุคของโควิดนี้ก็จะมีการแนะนำว่าต้มน้ำขิงกินประจำร้อนๆก็สามารถที่จะ ช่วยในการ เสริมภูมิต้านทานและคุ้มกันเรื่องของโควิดได้ ก็ เป็นเรื่องซึ่งท่านก็พิจารณาเอาว่าสรรพคุณของขิงมีมากมาย นะครับ และ น้ำสกัดกระเทียมก็รู้อยู่แล้วว่าคุณสมบัติของกระเทียมก็ ลดหวัดคอเลสเตอรอลได้อันนี้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก สมัยก่อนฝรั่งก็ไม่รู้ฮะที่ว่าไอ้คนไทยทำไมกินไก่ย่างแล้วใส่กระเทียมเยอะๆเยอะๆพอต่อมาเดี๋ยวนี้ฝรั่งเป็นไงฮะกินกระเทียม นะครับกินกระเทียมนี่คือภูมิเขาเรียกภูมิปัญญาตะวันออก เป็นภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สมุนไพรเพราะว่าตะวันออกเราเนี่ย เอเชียเราเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพ มีพันธุ์พืชมีพันธุ์สัตว์โดยเฉพาะพืชสมุนไพรเยอะ นี่แหละคือมรดกภูมิปัญญาของประเทศไทยที่เราจะต้องรู้จักใช้ ให้เป็นประโยชน์และที่จริงพวกนี้มัน ก็คือ วัตถุดิบพื้นบ้านที่เราใช้กันปกติอย่างเช่นพวกเครื่อง ต้มยำอย่างเงี้ยเห็นไหมก็มีประโยชน์ทั้งหมดนะครับสู้ทั้งหวัดสู้ทั้ง เรื่องของ อาการเป็นหวัดคัดจมูกเป็นไข้ทั้งหมดนี่ช่วยได้หมด และสามารถทำลูกประคบได้อีกเนี่ยก็คืออะไรเครื่องต้มยำนั่นแหละ